E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนคุณอยู่กับอ้อมกับวันแดงเดือดนะคะ ไม่ได้ต้องเตะบอลเลย
<chuckles> ครับ
แดงเดือดเพราะอะไรวันนี้แหมทยอยยังลงส่งกันมาอยู่เลยว่า เอ คิว ไอ ส่งเข้าประกวดเมืองทอง หนึ่งร้อยหกสิบสอง
อืม
ในขณะที่บางคนอยากจะซื้อลอตเตอรี่ที่หนึ่งห้าเจ็ด ของมันต้องโดน ตอนนี้ไม่ต้องโดนลอตเตอรี่ค่ะ
อือฮึ
โดนอากาศสีแดงเอือกๆกันไปก่อนนะคะ เอ่อ สายไหม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้โฮ ชนะ
โอ้จตุจักร
<chuckles>
หนึ่งร้อยหกสิบสองว่ะพี่กวง
อื้อฮือ
โอ้ย มันก็หนักอยู่นะ หันไปทางไหนก็จะตายเอาปะเนี่ย
จริง
ตอนนี้เราบ่นอย่างคนท้อใช่ไหม
อืมดูเหมือน
หรือ
ดูเหมือนสนุกนะ การส่งเลขมาประกวดกัน มันไม่ มันไม่ควรจะเป็นอย่างงี้
คือมันก็พูดปลอบใจอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ แต่เอาจริงๆเราไม่ได้รู้สึกดีหรอก
ใช่ครับ
และยังคงย้ำเตือนนะคะ
ใช่
เมื่อวานที่อ้อมกับตะกั่วงเหมือนเหมือนเต้นแอโรบิกโชว์คุณผู้ฟัง คือ คือบางคนน่ะ ถ้าเราแบบ fix mindset เอาไว้ว่าเราจะต้องออกกำลังเฉพาะวิ่งเฉพาะสวนเท่านั้น
อืม ใช่ แย่เลยช่วงนี้ผมอะไม่ได้ไปเลย
มันก็จะท้อ เพราะเราจะรู้สึกว่าเรารอที่จะอากาศดีแล้วไป
อืม ถูกต้องครับ
หรือไม่เป็นไรหรอกใส่หน้ากากวิ่งอ่ะก็ได้
โอ้โฮ
ถ้าคิดอย่างนั้นแต่มันก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากครับ
แต่ถ้าเราคิดว่า เฮ้ย เราจะทำเพื่อปลายทางด้านไหน
อือฮึ
ถ้าเอาสุขภาพ
ครับ
จริงๆอะไรก็ได้ปะ ถ้าเอาสุขภาพอะ
ครับ
เพราะเมื่อวานมีคุณผู้ฟังบอกว่าเออวิธีนี้ก็ดีนี่นะ จะได้ไม่ต้องไปเดินสวน เพราะว่ามันแดง
ใช่
จริงๆมันมีวิธีนี้มา
นานแล้ว
นานแล้วแต่เราเองหรือเปล่าที่ไม่ใช้อ้อมเองก็ไม่ได้ใช้ และถามว่าอ้อมเคยใช้ไหมคุณผู้ฟังหลายปีที่ผ่านมาอ้อมเคยใช้มันนะ
อืม
แล้วอ้อมก็ลืมว่าจริงๆเราใช้ได้
ใช่
บางทีมันไม่ใช่ว่าเราไม่เคยใช้แล้วเราใช้แล้วเราลืม แต่เราใจไม่สู้
ถูก ถูก
เราหาข้ออ้างให้ตัวเองด้วย แล้วก็กลับไปที่ไอ้เมื่อวานที่ออกสเต็ปกันนะคะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่าพอเราพอเราฟังเขาอันเนี้ยบางอันเขาก็จะอธิบายไปเรื่อยๆสิ่งที่สำคัญนะ
ครับ ใช่ ในยูทูบนะ
เขาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจว่าความเร็วของใครจะไหวที่เท่าไหร่แล้วเอาตัวเรา
อืม ใช่ เป็นหลัก
แต่แค่เราจ้ำไปจับจับไม่หยุดไปเรื่อยๆ
อย่าหยุด <chuckles>
แล้วขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าอาทิตย์หนึ่งได้สามครั้งเขาก็บอกมันก็จะดีแล้ว แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักด้วยอาจจะสี่ถึงห้าครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าครั้งละห้านาทีนะ มันจะมีโปรแกรมว่า ยี่สิบนาที สามสิบนาที โดยเฉลี่ยเท่าที่วันนี้นั่งดูไปนะ หนึ่งนาทีถ้าขยับตามจังหวะของเขาซึ่งก็ไม่ได้เร็วมากนะคะ
อือฮึ
มันได้หนึ่งร้อยห้าสิบสเต็ป
อือฮึ
หนึ่งร้อยห้าสิบสเต็ปเลยนะ เพราะเวลาสมมติว่าเราไปออกกับคุณผู้ฟัง เขาจะมีประมาณแบบยี่สิบนาที เขาจะบอกว่าจะได้ประมาณ สามพัน สเต็ป แล้วเราก็ดู คือสเต็ปเราไม่ได้ก้าวละเมตรนะ การยกขาหนึ่งทีมันก็หนึ่งสเต็ปป่ะ
อือฮึ ใช่ครับ
สับขาไปเรื่อยๆ แล้วจริงๆคุณผู้ฟังการสับขาหนึ่งทีในจังหวะที่เขาบอกให้ออกกำลังอ่ะ มันเร็วกว่าจังหวะที่เราเดินไปไหนมาไหนกันนะคะ เพราะเวลาเราเดินธรรมดาหรือเดินในสวนหรือเดินที่เราจะไปขึ้นรถขึ้นเรือของเราเนี่ย
ใช่ครับ
เราไม่ได้เดินตูดเบี้ยวนะคะ
อืม
อันนี้เดินอีกนิดเดียวถ้าแปลงเป็นท่าเดินนี่ตูดเบี้ยวกันเลยนะคะเพราะเดินจ้ำนะพี่กวงแฟบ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 แล้วสรีระมันจะแบบเหมือนคนจะเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยแล้วลำตัวรักษาให้ตรงไม่แอ่นไปข้างหลังหรือเอนไปข้างหน้ามากมันก็จะได้แกนตัวที่ดีใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ
อ่ะอันเนี้ยเขาก็เขาก็บอกแล้วก็ถ้ารู้สึกไม่ไหวกินน้ำได้ตลอดเวลา
อืม ใช่จิบน้ำไปได้
พักได้
อืม
ไม่ต้องกังวลใดๆขอแค่ทำสม่ำเสมอเขาว่าไว้อย่างนั้นถูกไหมล่ะ
ครับ ถูกต้อง
เราก็ต้องฟังเขาถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะมันมีประโยชน์จริงๆเพราะฉะนั้นนะคะในเมื่อมันสีแดงขนาดนี้เราก็อย่าถอดใจที่จะออกกำลังแต่เปลี่ยนใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เปลี่ยนจากนอกบ้านเป็นในบ้านเท่านั้นเองนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ Stand by นะคะทิกเกอร์ค่ะอันดับที่แปดแล้วมาที่เอ๊ะต่อที่รักแท้ยังไงและ Miracle แสดงความเสียใจกับคนที่เพิ่งเปิดมาและมาขอเพลงของนุนิวนะคะ
ใช่ครับ
ในขณะที่มีคนขอบคุณก็จะมีคนขอใหม่และมีคนขอใหม่
ครับ
เพราะบางคนเขาเพิ่งเปิดมาไง
อือฮึ
ในขณะที่บางคนฟังอยู่แล้วแล้วถึงขั้นบอกว่ามีแรงกลับบ้านแล้วด้วยก็เข้าใจเวลาเราได้ยินเพลงที่เราอยากได้ยินแล้วเราเชียร์ของเราอยู่แล้วก็รักของเราอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
อ่ะเราก็จัดกันไปรักแท้ยังไงให้คุณได้ขยับเรายังคงเชียร์ให้มีการขยับออกกำลังนะคะคุณผู้ฟังแล้วการกินเป็นสิ่งสำคัญบางคนบอกว่าออกกำลังสำคัญแต่เขาบอกว่าปรับอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับบางคนบอกว่าต้องลดทั้งขาบลดทั้งน้ำตาลแต่ในขณะที่บางคนอาจจะบอกว่าขาบมันไม่ต้องลดก็ได้
อืม
มันไม่ใช่แค่ขาบมันอร่อยหรอกแต่มันก็เป็นแหล่งพลังงานป่ะ
ใช่ ๆมันพลังงานถูกครับ
ลดน้ำตาลจะดีกว่าหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็คือดูดูอ่ะแต่ละคนก็หลายตำราเราก็ไม่ใช่หมอนะพี่กวง
จริงจริง ใช่ครับ
เราก็ไม่รู้แต่น้ำตาลมันเป็นสิ่งที่น่าจะลดใดๆก็แล้วแต่ไอ้ลดพวกนั้นอ่ะมันก็เป็นลดส่วนเกินแต่สิ่งที่ไม่ควรเติมเข้าไปเลยคือของดิบนะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าคุณผู้ฟังมีใครได้ดูไหมที่เป็นช่วง สาม สี่ ห้า วันมาเนี้ยมีคลิปแล้วก็มีแบบข่าวที่มีคุณผู้หญิงก็หน้าตาสดใสอะนะ
อา
เขาก็ดูหน้าตาสดใสดี
จริงครับ
แต่เขากินปลากระดี่เป็นๆเลยค่ะคุณผู้ฟังกระดี่ไม่ได้ได้น้ำนะกระดี่ได้พริกได้อะไรก็ไม่รู้กระดี่เดียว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 อย่างเงี้ยคุณผู้ฟัง
อือฮึ ใช่ อืม
คุณผู้ฟังรู้จักปลากระดี่ไหมก่อนบางคนอาจจะไม่รู้จักเพราะไม่เคยเล่นน้ำคลอง
อืม อืม
ถ้าคนที่โตมากับน้ำคลองจะรู้จักปลากระดี่
อืม
ปลากระดี่บางทีมันก็ตัวอีกนิดเดียวจะเหมือนปลาปลาเขาเรียกอะไรว่าปลาที่ทอดบางบ่อปลาสลิดแต่ตัวเล็กกว่า
ครับ ปลาสลิดเออแต่ตัวเล็กกว่า ใช่
แต่เล็กกว่าจิ๋วเลยอะแล้วก็ดินเดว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 หาได้ตามคลองมันเป็นปลาในน้ำคลองถูก
คุณอาจจะเคยเห็นในส้มตำ เพราะมันอยู่ในปลาร้า
อ่าแล้วเราไม่รู้ไงเพราะไม่ได้ใส่ใช่ไหม
<chuckles> เออใช่ ใช่ๆ อืม
คือคุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็กินปลากระดี่ดิ้นดิ้นเนี่ยเขาก็คลุกนะไม่ใช่คลุกไม่ใช่คลุกให้สุก
เขาคลุกกับเครื่องปรุงอืม
แต่คลุกกับเครื่องปรุง คลุกแคลกคลุกแคลกคลุกแคลก
ใช่
แล้วก็กินดิบแล้ว
แล้วเขามีเยอะมากคลิปเขา
แล้วอ้อมเคยเห็นคลิปเขาแล้วนะ ซึ่งไม่ได้มีแต่ปลากระดีเขากินอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม เขา เขากินเอ่อ กับปลากะดีกินกับหลายสิ่งด้วย
หลายอย่างที่มันดูไม่ได้สุกทักเท่าไหร่
ถูกต้อง
ซึ่งคุณหมอนี่ก็ออกมาวอแวกันทั้งนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นถ้าคนดูและกินตามอะ
ใช่ครับ อืมอันตรายนะครับ
มันอันตราย คือตัวตัวคุณคนนี้เองก็เสี่ยงอันตรายวันนี้ยังไม่เป็นอะ
อือฮึ
วันหน้าไม่รู้จริง
ใช่
เพราะเราไม่รู้เราจะโดนตัวไหนเข้าไป
ใช่ครับ
พยาธิอย่าไปเล่นนะไม่ใช่เพื่อน
ใช่ ยิ่งน้ำจืดนะ
อือหือ
อืม <chuckles>
บางคนบอกว่าแล้วกินซูชิไม่เป็นไรเขาก็ไม่ได้แนะนำว่าให้กินขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
ใช่ๆไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ <chuckles>
อืม แต่ว่ามันเป็นน้ำน้ำเค็ม
อือฮึ
มันก็เลยพอลุ้นแหละมั้งและการเก็บการน็อกน้ำอะไรของเขามันอาจจะสดหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ
อืม ใช่ อือฮึ
แต่เขาก็กินได้แต่มันเป็นน้ำทะเลไงแต่ไอ้น้ำคลองเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงถูกป่ะ
อืม ใช่ครับ
และที่สำคัญมันเรื่องของพยาธิ
ใช่ครับ
คือการตัดสินใจชั่วขณะที่จะกินอะไรพวกนี้คุณผู้ฟังเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะถึงชีวิตหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้ที่อ้อมไปอ่านเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่ามานานแล้วนะ
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีเด็กผู้ชายอนาคตไกลหนึ่งคนเป็นคนออสเตรเลีย
อือฮึ
คงกินเหล้ามากับเพื่อน
อืม
เป็นเด็กเล่นกีฬารักบี้นะถ้าจำไม่ผิด
อือฮึ
ก็กินเหล้ากับเพื่อนละมั้งก็กำลังกลับบ้านโดนเพื่อนท้า
อือฮึ
ว่าท้าให้กินกินทาก คือเห็นหอยทากเดินเป็นๆอยู่อะหอยทากคลานดุบดิบอยู่อะ
อืม
แล้วท้ากันว่าให้กินหอยทากกินเล่นๆอ่ะเนาะเด็กอะเด็กผู้ชายก็เฮี้ยวๆอ่ะนะ
อืม อือฮึ ๆ ครับ อืม
กำลังเมาๆอ่ะเนาะ
อืม
ก็เขาบอกว่า Australian teenager อะนะ
ครับ
ก็เห็นเห็นหอยทากอ่ะ อยู่ที่พื้น
อืม
พอเพื่อนถามว่ากล้าไหมให้กินอ่ะ
อืม
เขาก็กินนะ
ครับ
มันก็ดูสนุกใช่ไหมเขาก็คงไม่คิดอะไรเขาบอกไม่กี่วันต่อมา
อืม
มีอาการอ่อนแรงเลยนะ
อืม
แล้วก็แบบมีอาการที่ขา ปรากฏต้องไป emergency
อืม
ไป emergency diagnose ก็คือพอแพทย์หมอตรวจเจอทั้งหมดคือโคม่า
อืม ครับ อืม
สี่ร้อยยี่สิบ วัน คือตื่นมานี่คือขยับอะไรไม่ได้
อ้าว
แล้วกินต้องผ่านท่อ กินต้องผ่านท่อแล้วก็ต้อง
สาเหตุเกิดจาก
แล้วก็ต้องมีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
แล้ว แปด ปีต่อมาเสียชีวิตอ่ะ
อืม
นี่นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณหมอเขาก็วินิจฉัยนะคะ
อืม
ว่ามันเกิดจากพยาธิเขาใช้คำว่าเอ่ออะไรว่า
อืม
rat rat เอ่ออะไร worm วะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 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 มันเอ่อมันเป็นพาไอมันเป็นแบคทีเรียอยู่อันหนึ่งที่ไปอยู่ในนั้นอะ
อือฮึ
lungworm
อือฮึ
คือคือมันเหมือนเป็นเป็นพยาธิที่เกี่ยวกับเขาเรียกพยาธิปอดอะไรเงี้ยนะพี่กวงนะ
อือฮึ
มันมันมีผลนะพี่กวงลองหาดิ lungworm อะ rat lungworm นะเนี่ยมันเป็นเขาบอกว่าเอ่อคนไทยอาจจะเรียกพยาธิหอยโข่งหรือพยาธิปอดหนูอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ถามว่ามันมีผลอะไรมันมันดูเหมือนเป็นถ้าเป็นนิดๆอ่ะมันก็หายได้
อือฮึ อืม
แต่ถ้ามันเป็นเยอะมันก็จะเกิดอาการแบบเนี้ย
อืม
จากการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดถามว่าทากมันสะอาดที่ไหนหรอ
อ๋อ ๆ ใช่ คนไทยเรียกพยาธิหอยโข่ง
ใช่ไหม
อา ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมอ้อมเข้าใจถูกนะ
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมันมีผลจริงๆเขาบอกว่าเบื้องต้นมันเหมือนจะหายเองได้มันมีอาการอยู่ประมาณหนึ่งแต่ถ้าไปเจอตัวหนักๆจี๊ดๆเข้าไปอ่ะชีวิตเปลี่ยนเลยนะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาใครท้าอะไรตอน
อืม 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 ครับ
ไม่ปกติอะ
อืม
เวลาดื่มเหล้าเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่าคึกจริงๆคุณผู้ฟังเราเราไม่รู้เลยนะว่า
ใช่ ๆ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจริงๆเพราะบางทีเราก็คิดแต่ว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกถูกไหมพี่ควง
ถูกครับ
มันจะไม่มีเรื่องใดๆร้ายๆเกิดกับเราเราก็หวังอย่างนั้นนะไม่อยากให้ใครเกิดเรื่องร้ายแต่บางครั้งมันก็อยู่ที่เราด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังบอกว่าผมคงโชคดีที่รถเสียหยุดงานมาเกือบอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
อืมฉี่รถรถไม่ติด
เลยต้องออกไปผจญฝุ่น อืม
วันนี้วันเกิดค่ะพี่อ้อมอวยพรวันเกิดให้หน่อยอวยพรว่าอะไรอ่ะเงียบไปเลยอ่ะหรือใครคำวันเกิดไม่วะ
<chuckles> ก็ ช่วงนี้ก็คงขอให้สุขภาพแข็งแรงแหละมั้ง
อืมก็ไม่รู้จะอวยพรว่าอะไรดีเนาะคือก็อยากให้คุณผู้ฟังมีความสุขแล้วค่ะ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็แข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจนะคะแล้วเอาจริงก็คิดดีทำดีแหละอะ
อืม ใช่ ๆ
ดีกับตัวเองให้มากๆดีดีกับตัวเองเมตตากับตัวเองแล้วก็ใจดีกับคนอื่นเนาะจะได้มีความสุข
ใช่ครับ อืม ครับ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย ล็อกความอร่อย ส่งตรงถึงมือคุณ พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังสำหรับอังคารคลุมโปงเราเจอกันทุกวันอังคารค่ะสุขใจเมื่อได้กินอร่อยฟินได้ทั้งครอบครัวกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยขนสวยเลยล่ะขนสวยติดพูดกับหลานขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพชรช็อปชั้นนำ
อังคารคลุมโปง X